ยายป่นบักเขือเด้อเด้อเอากระเทียมลงไปก่อน ตำกระเทียมก่อนบักเขือต้มไว้เรียบร้อยแล้ว เอิ้นว่าป่นบักเขือซุปบักเขือนั่นล่ะ ซุปมะเขือ ซุปมะเขือกินข้าวเช้า อันนี้พริกผงลงไปจักหน่อย ต้องใส่หลายดอกมันจะเผ็ด อันนี้ เอ่อ นี่สิเอามะเขือลงอันนี้ ปิดขวนทิ้ง เอาแต่หน่วยมัน ต้มสุกเรียบร้อย ป่นบักเขือกินข้าวเช้า อืม อ่อนดีบักเขือมื้อนี้ มะเขือหวานเด้อนี่ ยายโขลกให้มันแหลก โขลกให้มันแหลกก่อน ตำมะเขือ เฮ็ดแรงบ่ได้มันสิโป้งใส่ตาเจ้าของ โป้งใส่ตาเจ้าของ ค่อยตำ ต้มเปื่อยแล้วมันตำง่ายอยู่ดอก ตำแหลกก่อน แล้วสิเอาผงชูรสลง ผงชูรสลง เอาหอมลง เอาหอมลงไป เอาหอมใส่ให้หมด เอาน้ำปลาลง เอาน้ำปลาร้าลงจักหน่อย เอาเปิดได้บ่ล่ะน้ำปลาร้าเพิ่นเนี่ย น้ำปลาร้าลง ใส่หลายมันจะเค็ม พอแล้ว เอาตำใส่กันให้มันเข้าหอม เอ้ยหอมห่วยๆเลย หอมห่วยๆจะแซ่บใช่ปะ ยายจะชิมก่อนมาเนี่ย อืม อืมพอดีแล้ว เด้อเด้อกินข้าวนำกันเด้อ ซุปมะเขือ ง่ายซุปมะเขือ ใส่จานแบบหอมนี่ล่ะ นี่เขือหวานหวานมะเขือเข้าเจ้า หวานดี มะเขือหวานดีเดี๋ยวเอาหอมกัน ไปไปกินข้าวเช้านำกันบัดนี้เรียบร้อยแล้ว กินข้าวเช้านำกัน ล้างครกก่อนเมียนของก่อนค่อยจะกินข้าว มาเด้อมาเด้อมากินเด้อ